กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้เราอยู่ใน MINNY.GAMING แล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ MINNY.GAMING and Card นะครับ อ่าฮะ วันนี้เราเอ่อต้องบอกก่อน เอ้ย ต้องขอโทษก่อนด้วยนะครับว่า ผมเนี่ยหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปสัก ไม่แน่ใจว่าสัปดาห์หนึ่งหรือเปล่านะครับ น่าจะสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ โอเค ก็ขอโทษด้วยก่อนนะครับที่ลงคลิปช้าเนื่องจาก ไม่มีอะไรจะลงนะครับ deck มันก็ไม่ไม่ได้ซื้อมาเพิ่มเลยนะครับ ช่วงนี้ตังหาน้อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเอาไปซื้อ sleeve หมดเลยเนาะแบบพวกเนี้ย <laughs> โอเค วันนี้เราจะไม่ได้จัด deck profile หรืออะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่วันนี้เราจะมาสอนสลับการ์ดบนมือครับ นี่คือตัวอย่าง คุ้นกันบ้างหรือยังครับ นี่แบบนี้นะครับ ดูอีกให้ดูอีกทีนะครับ อ่า ที่นะครับจะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกกันว่าการสับการ์ดบนมือนะครับ เป็นการรูดการ์ดไว้แบบนี้นะครับ รวมกันแล้วก็สับใหม่อีกทีนะครับ โอเค ถ้าใครยังไม่คุ้นนะครับ มีผมมีคลิปตัวอย่างครับ
Angry.
ประมาณนั้นเนาะ โอเค คลิปตัวอย่างนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาสอนสับกันนะครับ คือไอการสับการ์ดบนมือเนี่ย คือ คนที่เล่นการ์ดเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณทำเป็นนะครับ ก็คือคุณเท่ศาสตร์เลยนะครับ บอกเลยครับว่าคุณทำเป็นคือเท่ากับเท่นะครับ แล้วก็ คือถามว่ามัน มันช่วยเราเก่งขึ้นไหม ตอบเลยนะครับว่าไม่ มันไม่เกี่ยวครับ แต่ว่ามันเท่นั่นเองเนาะ ก็ เป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วน sleeve ที่ เอ่อ การที่ผมแนะนำเอามาสับเนี่ย ผมแนะนำให้ใส่ sleeve ก่อนนะ sleeve ใส อย่างเช่นพวก sleeve ใสนะครับ เอ่อ ถ้ามี sleeve ใสนี่ก็กำลังดีเลย อย่างเช่น ถ้าคุณสับแบบ ไม่มี ไม่มี sleeve นะ อย่างเช่น สอง สาม สี่ ห้า สับแบบไม่มี sleeve ก็จะ สับได้นะครับ แต่มันจะเสี่ยงทำให้การ์ดขาดนะครับ แนะนำนะว่าอย่าสับแบบไม่มี sleeve นะครับ มันเสี่ยงแบบ ที่จะทำให้การ์ดขาดอย่างมากนะครับ ก็ถ้าอยากสับแบบมีทุนเพิ่มขึ้นก็จะเป็นซองใสนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นอีกก็จะเป็นพวก ซองสีนะครับ ซองที่มันมีลายมีแบบนี้นะครับ ตามที่ขึ้นรูปไว้ แต่ปัญหาของพวกซองสีนะครับ ก็คือ พวกซองลายครับ มันก็คือถ้าเราสับเนี่ยแบบนี้ มันอาจจะทำให้ลายเสียได้ครับ อาจจะทำให้ตอนเราขูดเนี่ย ตอนเราสับเนี่ย การ์ดเนี่ยมันจะไปขูดกันเองครับทำให้ลายมันเสียเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นครับ ก็คือซองคุม sleeve ซองคุม sleeve ก็ทุกคนจะดูดีๆนะครับ อันนี้เป็น sleeve เนาะ sleeve สีขาวอันนี้นะครับ แล้วทุกคนดูดีๆ มันจะมี นี่ซองใสเคลือบลง เอ้ย เคลือบขึ้นมาอีกครับ อีกขั้นหนึ่งเนาะ มันก็จะทำให้ เอ่อ ตอนเราสับเนี่ยก็คือสับได้เลยนะครับ สับแบบ สับได้เลยอ่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ แต่จะเอาให้แบบสับ สับเอามันนะครับ สับเอามันแล้วก็แบบเอาความปลอดภัยแบบหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือซองแข็งครับ ซองคุม sleeve แข็ง มันจะมีสองร้อยกว่าบาทนะครับ ลองไปหากันดูเนาะ เขาให้ห้าสิบใบ คือ sleeve ซองแข็งเนี่ยมันจะคล้ายๆซองคุมครับ แต่แค่มันจะแข็งแค่นั้นนะครับ ทำให้ตอนสับเนี่ยมันสับ สับโคตร สับโคตรฟินอะแต่ความแข็งของมันก็แข็งจริงครับ เพราะว่าอาจจะทำให้บาดได้นะครับ ไอ้พวกตรงแถวๆเนี้ยนะครับ ซึ่งถามว่าผมมีไหม ไม่มีครับ ถ้ามีคงเอามาสับให้ดูแล้วล่ะ มันแพงเกินนะครับ ผมไม่อยากซื้อ โอเค คลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันนะว่ามันจะสับยังไงเนาะ โอเค เอ่อ ตอนแรกนะครับให้ทุกคนเลือกข้างก่อนนะครับ อย่างเช่น ผมให้คุณรู้ก่อนนะว่าเราถนัด เอ่อ ตัวเองเนี่ยถนัดข้างไหนนะครับ เอ่อ อย่างเช่นผมถนัดข้างขวาเนาะ ก็ใช้ข้างขวาเนี่ยจับไว้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เนาะ สองนิ้วอย่างนี้ ส่วนมือซ้ายเนี่ย เราจะเป็น จะเป็นมือที่เราจะเอาไว้สไลด์นะครับ สไลด์แบบเนี้ย โอเค โอเคนะครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกข้างที่คุณถนัดนะครับ ข้างที่คุณถนัดเนี่ย ให้ใช้มือจับไว้แบบนี้นะครับ อย่างเช่นผมถนัดขวาจะใช้มือขวาจับไว้อย่างนี้ เออ ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ตามถนัด ส่วนข้างซ้ายเนี่ย สมมติผมไม่ถนัดข้างซ้ายเนาะ เราก็จะลูดมาอย่างนี้ครับ ปึ๊บ ดูใหม่ ปึ๊บ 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 ดูดีๆนะครับ มือข้างที่เรา เออ จับอยู่แบบเนี้ยนะครับ เนี่ยตอนผมรูดอะ สังเกตว่าผมจะยกขึ้น ไม่ ไม่เชิงยกอะ มัน มันแบบเหมือนถอยหลังนิดนึงอะ เห็นไหม เห็นไหมมัน สังเกตดีๆนะครับ ผมจะถอยหลังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทำแบบ slow motion ให้ดูนะครับ ปึ๊บ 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 ดูใหม่นะครับ ข้างที่ถนัดใช้จับไว้อย่างนี้ ข้างที่ไม่ถนัดให้ทำเพื่อจะลูดอย่างนี้ ปึ๊บ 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 ทีนี้ลองทำเร็วๆครับ โคตรเท่ครับทุกคน สำหรับผมนี่มันเออเออหล่น สำหรับผมนี่มันเท่มากเลยนะ นี่ แล้วก็แค่รวบใหม่ แล้วก็สับใหม่ รวบใหม่ แล้วก็สับใหม่ โคตรสนุกครับ มีอีก มีอีกอันหนึ่ง มีอีกลายหนึ่ง จะลอง เออ ผมแนะนำนะครับ อย่า อย่า เออ จะสับสองใบเนี่ย ผมไม่ต้องสับก็ได้ทั้งสองใบ เพราะว่ามันไม่ค่อยสนุกครับ เนี่ย สองใบมันสับได้แค่นี้ อย่างน้อยก็ต้องสองใบขึ้นนะครับ เอ้ย สามใบขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นเอามาสักห้าใบแล้วกัน ห้าใบ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ อันนี้สลิปอันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ มันไม่ค่อยแข็ง โอเค ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ให้ เอ่อ กอกอคลิปกลับไปดูใหม่ก็ได้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการสลับการ์ดบนมือนะครับ มันก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ดูเท่มากเลยนะในสายตาของผมอะแล้วก็คนที่ยังไม่ทำไม่เป็นเนี่ย ผมว่า อยากทำเป็นอยู่แน่นอนนะครับ ผมก็เพิ่งทำเป็นไม่ ไม่ถึงเดือนนะครับ เออในสัปในสัปดาห์นี้แหละผมเพิ่งผมเพิ่งสนใจเรื่องเอ่อการสับการ์ดในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นในสองสามวันนะครับ เป็นไง บางคนเนี่ย อาจจะทำ อาจจะทำตั้งนานถึงจะเป็นนะครับ แต่เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจฝึกขนาดนั้นนะ ก็จะไปสนใจการเล่นการ์ดมากกว่านะ <laughs> แทนที่จะมาฝึก โอเค เป็นไงบ้างครับสำหรับการสลับการ์ดบนมือนะครับ โอเคพอก่อนเมื่อยนะครับ ก็ถ้าใครคิดว่ามันเท่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับ แล้วก็ถ้าใครคิดว่าไม่เท่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เหมือนเดิมนะครับโอเคเนาะตอนนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ